ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ละมุนมีเคสอะไรมาแชร์ให้เราฟังกันคะวันนี้
อ่ามีไตระยะห้าค่ะแล้วก็อ่าเหลือไตข้างเดียวนะคะ
อ๋อไตระยะห้า อ๋อเหลือไตข้างเดียวด้วยอืม
อ่าเป็น พี่ผู้ชายนะคะอายุห้าสิบสามปีนะคะเป็นไตระยะห้านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า ตอนแรกเนี่ยที่เขาอ่าสั่งมาเนี่ยก็คือประมาณต้นเดือน ต้นเดือน ธันวาคมของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะส่งผลตรวจมาให้พี่เนี่ยทุกทุกสิบห้าวันนะคะ
อืม
เพราะว่า เราก็บอกว่าถ้าเป็นไตระยะห้าค่าพวกของเสียเนี่ยค่า บี ยู เอ็น ของเขานี่นะคะ คือตอนแรกนะคะอยู่ที่ ร้อยสิบนะคะ แล้วก็ พี่ก็แนะนำให้ทานอูมิฮาร์ดเนี่ยชุดใหญ่ก็คืออูมิสองกล่องฮาร์ดหนึ่งกล่อง
ค่ะ อ่ะ
ทานวันละสามซองนะคะ ถ้าเกิดว่าทานแล้วแบบคือมันคือคนที่เป็นไตระยะห้าเนี่ยเราจะทานอิ่มไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็แนะนำว่าถ้าทานแบบอาหารแล้วเนี่ยคือมันหิวบ่อยเราก็แนะนำให้เพิ่มได้นะคะ ได้ถึงวันละเจ็ดซอง เพราะว่า คือเขามีอาการหนึ่งนอนราบไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่าหมอเขานัดฟอกแล้วนะคะ แล้วก็เขาไม่อยากฟอก
อืม ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งไตเขาเหลือข้างเดียว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ เขาก็ อ่าเราก็ส่งวิธีการคุมอาหารไปนะคะว่าคือถ้าคนเป็นไตระยะเนี้ยคือของเสียในร่างกายมันเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่จะทานอิ่มไม่ได้
อืม ค่ะ
นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเขาเคยทานอย่างเงี้ย คือจะให้เขาลดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ เราก็บอกว่าถ้าพี่ไม่อยากฟอกพี่ก็ต้องทำเพราะว่าที่ละมุนส่งข้อมูลไปให้ที่คนเป็นพระ
ค่ะ
อ่าที่พ่อเขาเป็นพระแล้วก็คือเขาจะต้องทำอาหารแล้วก็ชั่งเป็นแบบ
อืมข้างตวงตวงตวงเอาเลยอืม
อ่าเป็นกรัมอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่าเขาถึงจะลงได้นะคะ ค่าของเสีย ทีนี้ เขาก็เพิ่งส่งค่าไตมานะคะ วันที่อ่า สิบสองเดือนสิบสองนะคะ ก็คือ อ่าค่าไตของเขาเนี่ยจากหนึ่งร้อยสิบนะคะ ค่าบี
ค่า บียู
ยูเอ็น
เอ็น
นะคะ ค่า บี ยู เอ็น นะคะ ค่าของเสียในเลือดเนี่ยจากหนึ่งร้อยสิบนะคะ ทานวันละสี่ซองก็คืออูมิสาม
อ่าฮะ
นะคะ คือเพิ่มขึ้นก็คือเช้ากลางวันเย็น
มีสามฮาร์ดหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ฮาร์ดเนี่ยทานตอนเก้าโมงนะคะ ค่าของอ่าค่า บี ยู เอ็น ของเขาเนี่ย จากหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนเขาลดลงมาอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ก็คือในในหนึ่งเดือนที่แบบว่ามีการอดอาหารด้วยอะไรด้วยต่างๆนะคะ แล้วก็ ค่าครีเอตินินของเขาจาก สิบสามจุดเก้าศูนย์ นะคะ ลดลงไปนะคะอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเก้า นะคะ ก็คือลดลงมานิดนึงก็คือประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะคะเปอร์เซ็นต์กว่าๆ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ค่า จี เอฟ อาร์ เขาเนี่ยอยู่ที่ครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ สามจุดแปดเก้า นะคะ
โอ้
แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สิบจุดสาม
โอ้ภายในหนึ่งเดือน
นะคะภายในหนึ่ง หนึ่งเดือนแต่ว่า
อืม
เขาเขาอดไหมคืออด เพราะว่าน้ำหนักเขาเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบหกกิโลกรัมน้ำหนักเขาก็ลงมานะคะลงมาอยู่ที่ประมาณเจ็ด
อืม อืม
เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
นะคะก็คือผอมลงไปประมาณสามกิโลนะคะ
อื ม
แล้วก็ค่าโพแทสเซียมของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า
อืม
นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยลงมาอยู่ที่ห้านะคะแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องเบาหวานเพราะว่าครั้งแรกเนี่ย
อืม
เอช เอ วัน ซี เขาอยู่ที่ แปดจุดเก้า
เก้า
นะคะก็คือเป็นเบาหวานด้วย
ค่ะ
นะคะก็น้ำตาลในน้ำตาล เอช เอ วัน ซี เนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็คือลดลงมานะคะก็คืออยู่ที่ประมาณแปด
อื
ก็คือลดลงมานิดนึง
ม อืมอืม
แต่ว่าเขาก็ ทรมานไหมช่วงที่แบบว่าคุมคุมแบบคุมอาหารอะไรเงี้ยค่ะคือมันทรมานเพราะว่าคนที่เคยกินปกติ
อืม
แล้วแบบจะต้องคุมเข้มในเรื่องของการทานอาหารเนี่ย มันจะต้องเข้มงวดนะคะเขาก็เลย ตัดสินใจที่ว่าเขาเขาจะต้องลดลดให้ได้เพราะว่าตอนนี้คือเขามีอาการแน่นหน้าอก
อืม
แล้วก็แบบว่าบวมนอนราบไม่ได้คือเขาก็ไม่อยากฟอกด้วยเพราะว่าหมอเนี่ยนัดวางเส้นที่จะฟอก
อืม
แต่ว่าเขาไม่อยากฟอกเพราะว่าเขาไปเห็นคนที่ไปฟอกกันเนี่ยทรมานนะคะ
อืม
เราก็เลยแนะนำว่าคือยังไงพี่ก็ต้องกินเป็นช้อนตอนเนี้ย
ค่ะ
หิวพี่ก็คือจิบน้ำ
อืม
หรือว่าค่อยๆจิบตัวอูมิกับฮาร์ดเนี่ย
ค่ะ
ไปด้วยนะคะเพราะว่าคือถ้าพี่กินแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเขาไม่เพลียเขามีแรงขึ้น แต่ว่าคืออ่าทำอะไรหนักๆเนี่ยยังไม่ได้เพราะว่า
อืม
คือร่างกายมันยังเพลียอยู่
อืม
แต่ว่าก็ถือว่ามาในมาในทรายที่ดี
อืม
นะคะคือเดี๋ยวเขาจะอ่าเดือนนี้เดี๋ยวเขาจะส่งค่าไตมาอีกนะคะว่า
อืม
มันมันมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขากินแล้วเขามันมันตอบโจทย์เขา
อืม
ว่าเขาเนี่ยอ่ารู้สึกว่ากระปี้กระเป๋า
ค่ะ
แล้วก็เขาก็พยายามที่จะไปหาแบบอาหารอ่าตัวอื่นอ่ะที่จะเข้ามาเสริมเขาก็ถามว่าทานไอ้
เออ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 
เช่าๆดีไหม แล้วก็ถามว่า <laughs> แล้วเขาก็ถามว่าเออเนี่ยคือมีคนมา present ให้เขาแบบ
ค่ะ
ทานก็เลยแบบว่าตัวนี้ดีที่สุดแล้วอันนั้นมันเป็นแคปซูลเป็นอะไรเงี้ยคือทานยากแล้วแบบของพี่ก็คือระบบย่อยอ่ะ
ค่ะ เออ อืม
มันไม่เหลือแล้วนะคะก็คือเจลก็คือดีที่สุดค่ะเพราะว่าทานแล้วก็คือตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นไตระยะห้านะคะแล้วก็ควบคู่ไปกับการคุมอาหารแบบเข้มงวดค่าของเสียเนี่ยลดลงแน่นอนค่ะต้องขอบคุณอูมิกับฮาร์ดด้วยค่ะ
อืม อืม โอ้โหขอบคุณมากค่ะสำหรับเคสนี้
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.